มาเดินตลาดนัดอยู่ข้างวัด วัดเกาะล้านอ๋อ วัดใหม่สำราญไหนเขาบอกวัดเกาะล้านอ๋อชื่อเดิมวัดเกาะล้าน ตลาดมีนิดเดียว ตรงกลางคือ ที่จอดรถ ตลาดล้อมรอบที่จอดรถ อยู่ริมทะเลเลย กินอะไรไม่ลงแล้วไปกิน ข้าวร้านระเบียงรักมาแล้ว ดูว่ามีอะไรบ้าง แมลง ปลาหมึก ปลานิลมาขายบนเกาะตัวละ220 208นี่แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งกินริมทะเลด้วย ลมดีมากเลย แต่มันมืดแล้วอะมองอะไรไม่เห็นเลย ไฟสว่างสว่างก็เป็นพัทยา
อันนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้เจ้านี้เยอะมาก ขายดีมากเลยเนี่ยอาหารทะเลเผา คนรอคิวกันดู นี่รถเขาจะเป็นซอยเล็กๆอย่างนี้นะเอ้ยไม่ใช่ เกาะล้านจะเป็นซอยเล็กๆซอกเซกซอกเซก เป็นร้านค้าเป็นคาเฟ่เป็น ร้านอาหาร เป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วรถแทบจะสวนกันไม่ได้ แต่สวยดีนะ ดูคึกคักคึกคืนดี เนี่ยคาเฟ่ เซเว่นอเมซอนอะไรมีหมด พอเห็นป้ายห้องน้ำนี้ เอ้า เห็นอเมซอนตรงนี้ เอ้า ตลาดอยู่ตรงท่าเรือ ท่าที่เรามาขึ้นเรือ เนี่ย ตรงนี้คือท่าเรือ เมื่อกี้เรามาเราไม่รู้เลย นั่นร้านอาหาร อ๋อ คาเฟ่ อ๋อ ข้างล่างเป็นครัวชลิตา คาเฟ่อเมซอนอยู่ข้างๆ ปูไก่คาเฟ่แอนด์รีสอร์ท ปูไข่ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นทะเลแล้ว แซบสะแมนแตน ร้านแซบ ลืมบอกว่าไม่เผ็ด เผ็ดมากเลย แต่อร่อย แซ่บมากๆ ตำผลไม้